อร่อยเลิศ อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้อยากชวนมาสถานที่แห่งนี้ค่ะ บ้านหลังนี้สวยมากนะคะหนึ่งร้อยเจ็ดปี ร้านนี้ชื่อว่า PRYM Brunch and Bar รับประกันเลยว่าคุณจะถูกใจสายคอนเทนต์รีบมานะจ๊ะ มาคุยกับเจ้าของร้าน คุณนุสราชัยสิทธิโรจน์นุชจ๋าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อะไรเป็นแรงบันดาลใจที่ได้บ้านหลังนี้มาทำอาหารและวันนี้อาหารของเราสไตล์ยังไงจ๊ะ
บ้านหลังนี้เป็นบ้านเก่าอายุร้อยกว่าปีนะคะ เป็นบ้านเดิมของท่านศาสตราจารย์สัญญาธรรมศักดิ์นายกคนที่
ค่ะ
สิบสอง ของไทยค่ะ สร้างขึ้นในปีพศสองสี่หกหนึ่งค่ะ บ้านหลังนี้ยังได้รับรางวัลอนุรักษ์ศิลปะสถาปัตยกรรมดีเด่นจากสมเด็จพระเทพอีกด้วยค่ะ อาหารของเรานะคะก็จะเป็นสไตล์ตะวันตกแบบ all day dining ค่ะ เมนูแรกที่ภูมิใจนำเสนอก็คือสลัดมะเขือเทศและชีสบูราต้าค่ะบูราต้าชีสฝีมือของเชฟชาวอิตาลีที่มาอยู่ที่เมืองไทยเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เราใช้มะเขือเทศคลาสสิกเพราะว่ามันจะได้รสทั้งเปรี้ยวหวานตัดกันค่ะ
ใช่
แล้วก็
ค่ะ
top ด้วย balsamic glaze อีกทีหนึ่งค่ะ ทานแล้วสดชื่นมากค่ะ
จานนี้นะคะบอกเลยว่าเฟรชชี่มากๆเมนูที่สอง
Calamari fritter เป็นปลาหมึกหอมค่ะ ที่พิเศษก็คือกรรมวิธีในการชุบแป้งค่ะ ให้สวยแล้วก็ฟูแล้วก็กรอบนานค่ะ แล้วเราก็จะเสิร์ฟคู่กับ
ค่ะ
garlic aioli ที่ทางร้านคิดขึ้นมาเองค่ะ
ค่ะอันนี้คืออีกหนึ่งจานเขาเรียกว่าเรียกน้ำย่อย
ต่อไปนะคะก็จะเป็นเมนูริซอตโต้กุ้งค่ะ ใช้เป็นกุ้งลายเสือสดๆเลยนะคะ แล้วก็ซอสเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เราก็จะเคี่ยวจากหัวกุ้งให้มันได้รสชาติเข้มข้นค่ะ
ค่ะ
ส่วนข้าวนะคะ ก็เป็นข้าวนำเข้าจากอิตาลีค่ะ เป็นข้าวคานาโรลีจากเมืองคาปรีประเทศอิตาลีค่ะ
อืม น่าคือต้องสายพันธุ์นั้นเลยจะทำให้ริซอตโต้นี่แบบ original traditional ของอิตาเลียนแท้จริงไปต่ออกเป็ดกันหน่อยสิ
อันนี้อกเป็ดย่างค่ะ เป็นเป็ดที่นำเข้ามาจากฝรั่งเศส ชิ้นใหญ่แล้วก็แน่นค่ะ แล้วเราก็เอาไป
ค่ะ
sear ในกระทะให้มันได้ความสุกที่พอดี ส่วนซอสเนี่ยค่ะ เราก็เคี่ยวมาจากโครงเป็ดมากกว่า แปด ชั่วโมงเลยค่ะทานคู่กับแครอท
ค่ะ
purée ค่ะ
เมนูนี้อยากให้มาชิมเหลือเกินตบท้ายด้วยของหวานและเครื่องดื่มจ้า
ของหวานค่ะ เป็นทีรามิสุเค้กนะคะ เครื่องดื่มนะคะ ก็จะเป็น Coco Paradise ลาเต้ค่ะ ส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นลิ้นจี่สกายค่ะ
ค่ะ ค่ะร้านเราเปิดกี่โมง
ร้านเปิด แปดโมงถึง ห้าทุ่ม ทางร้านของเรานะคะ รับจัดเลี้ยงได้ถึงร้อยคนเลยค่ะ ไม่ว่างานแต่งงานหมั้นอะไรก็จัดได้หมดเลยค่ะ
บ้านไทยเสิร์ฟอาหารฝรั่งตะวันตกแบบนี้ลงตัวมากๆเลยค่ะหรีดการันตีให้ PRYM Brunch and Bar เป็นอร่อย เลิศ
เชิญมาได้ที่ร้าน PRYM Brunch and Bar ตั้งอยู่ที่ถนนซับ ร้านอยู่ตรงข้ามโรงแรม Everyday Bangkok Hostel โปรแรงอร่อยเลิศกับ เอ ไอ เอส
อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ เอ ไอ เอส ยินดีจะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้าที่ PRYM Brunch and Bar เพียงคุณแค่ใช้ เอ ไอ เอส Point หนึ่งคะแนน คุณจะสามารถแลกรับ
แลกรับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่รวมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เมื่อรับประทานที่ร้านตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองห้าหกแปด ค่ะ ทางร้าน PRYM Brunch and Bar นะคะ ก็ขอบคุณ เอ ไอ เอส มากเลยค่ะ ที่มาช่วยโปรโมทร้านให้เรานะคะ ก็ขอให้ลูกค้า เอ ไอ เอส นะคะ มาแลก point เอ ไอ เอส เพื่อรับส่วนลดกันเยอะๆนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ
แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ขอขอบคุณแฟนๆรายการที่รับชมสวัสดีลาไปก่อนค่ะ
ค่ะ
ติดตามข้อมูลดีๆค่ะ และโปรโมชั่นเลิศๆนะคะ ผ่านทางช่องทางที่หรีดขึ้นให้ อยากให้แอดเลยนะคะ อร่อยเลิศคุณหรีดค่ะ